สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับออนอีกแล้วนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะออนจะมาสาธิตวิธีการทำ shading และไฮไลท์ให้กับจมูกของเราค่ะออนเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะมีปัญหาแบบว่าเฮ้ยดั้งแบนน่ะถ่ายรูปออกมาแล้วดั้งแหมบมากเลยถ่ายไงก็ไม่สวยหรือว่าอย่างบางคนที่ทำจมูกมาแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้ทำโด่งมากเหมือนออนเนี่ยคือทำมาแต่ว่าจะอยู่แบบว่าปานกลางปานกลางคือธรรมชาตินะคะแล้วบางครั้งเนี่ยถ่ายรูปมันก็ยังดูไม่พุ่งถ่ายรูปบางทีก็ยังแบบว่าไม่ได้โด่งมากนะคะดังนั้นเราก็จะมาเสริมมิติให้กับหน้าเราด้วยการทำ shading แล้วก็ไฮไลท์นั่นเองค่ะซึ่งวิธีเนี้ยง่ายมากๆนะคะเราก็ใช้เวลานิดเดียวเท่านั้นค่ะเรียกว่า3นาทีนี่เหมือนศัลยกรรมออกไปจากบ้านนั่นเองค่ะยังไงมาดูอุปกรณ์ที่ใช้กันเลยค่ะ
นี้นะคะจะใช้ Ashita Perfect Brow Waterproof นะคะในการทำ shading ให้กับจมูกค่ะ และต่อด้วยไฮไลท์สีขาวของเซซานค่ะในการทำไฮไลท์ให้กับสันจมูกค่ะ
วิธีการง่ายๆเลยค่ะเพียงแค่แตะส่วนเกินจากฝาหลอดเท่านั้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะแต้มเบาๆตรงด้านข้างจมูกแบบนี้ค่ะ แล้วใช้นิ้วนะคะค่อยๆ blend ค่ะ ตอน blend นะคะแนะนำว่าให้ blend เร็วนิดนึงนะคะก่อนที่ตัวสีค่ะจะแห้งกลืนไปกับผิว นี่นะคะก็จะเสร็จแล้วด้านหนึ่งค่ะทำเหมือนเดิมอีกข้างนะคะ เวลา blend นะคะออนจะไม่ได้ขึ้นไปตรงสันจมูกข้างบนมากเท่าไหร่นะคะเพราะว่าต้องการให้เหลือที่ในการทำไฮไลท์ค่ะ และถ้าหากขึ้นไปตรงสันจมูกข้างบนมากเกินไปอาจจะทำให้จมูกดูฟีบแล้วก็ไม่ได้สัดส่วน เสร็จแล้วนะคะใช้ไฮไลท์ค่ะ ปัดตรงสันจมูกขึ้นลงอย่างนี้ค่ะ ถ้าหากอยากได้หยดน้ำนะคะแนะนำให้ปัดลงมาด้านหน้านิดนึง นอกจากนี้นะคะยังสามารถปัดใต้ตา ปัดช่วงหน้าผากนะคะแล้วก็คางให้ดูผ่องขึ้นแล้วก็มีมิติมากขึ้นค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น finish look นะคะของการทำ shading แล้วก็ไฮไลท์จมูกค่ะซึ่งจริงๆการที่เราทำ shading กับไฮไลท์ให้จมูกนะคะเวลาเราเดินในชีวิตประจำวันหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่ได้เห็นแบบว่าชัดเจนเป็นแท่งอะไรมากมายนะคะโดยเฉพาะคนที่ทำจมูกมาแล้วไม่ได้โด่งหรือว่าคนที่ไม่ได้มีดั้งมากมายนะคะแต่ว่าเวลาที่ถ่ายรูปขึ้นมาเนี่ยจะช่วยให้ดูมีมิติมากขึ้นจะเห็นความเป็นสันเห็นอะไรเงี้ยได้ชัดเจนขึ้นค่ะแล้วก็หน้าเราเนี่ยก็จะดูแบบว่าไม่แบนจนเกินไปนั่นเองค่ะในวันนี้ก็จบกันไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ